ครับ ถามว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย คิดว่ามีโอกาสไหม มีไหม มีหรือไม่มี มีจริงอยู่ที่ไหนก็มีนะครับเพราะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอันหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตผมได้เนี่ยเฮ้ยมันต้องมีเวทีอย่างเงี้ย มันต้องมีเวทีอย่างเงี้ย นะครับเพราะก็เลยส่งงานประกวดนะครับสมัยก่อนงานประกวดไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้นะโอ้โหสมัยนี้อาจารย์บังคับส่งยังไม่ส่งนะครับสมัยก่อนปีหนึ่งมีสองครั้งเองเราก็โอ้โหอันไหนนะดังๆเงินดีๆอันนี้แหละใช่เลย กะเกิดนะครับก็ส่งจนแบบ โดนนะครับได้รางวัลอันดับหนึ่งของของเอเชียออกแบบตอนนั้นออกแบบนาฬิกานะครับ ได้รางวัล <coughs> ตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ที่ พลิกเลยนะเพราะว่าเราหาโอกาสมามามาทั้งชีวิตเนี่ยว่าจริงเราอยากจะเติบโตทางสาขาวิชาชีพนี้ให้ประสบความสำเร็จ ก็เลย ได้ได้โอกาสเยอะแยะมากมายเราก็เลือกได้แล้วตอนนั้นพอเรามีโอกาสเราได้เลือกละเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอได้เลือกเนี่ยก็เลยได้ไปทำงานนะครับที่ ที่บริษัทฟิลิปฟิลิปที่ทำเครื่องใช้ไฟฟ้ารู้จักไหม ทำมือถือทำเครื่องนู่นเครื่องนี้เต็มไปหมดเลยทีวงทีวีนะครับพอได้ทำเนี่ยก็หลุดไปเป็นคนไทยคนแรกนะครับ ของของบริษัทเลยฟิลิปตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นบริษัท design firm ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเราก็หลุดเข้าไปเป็นคนไทยคนแรกแล้วก็อายุน้อยที่สุดด้วย ตอนนั้นอายุยี่สิบสามเองหลุดเข้าไป แล้วมันก็โอ้โหแบบเรารู้สึกเหมือนทีมชาติเลยนะว่าเฮ้ยเราเข้าไปเนี้ยเราต้อง represent ความเป็นไทยสุดๆเลยคนไทยเจ๋งนะเว้ย <laughs> อารมณ์นั้นอะนะครับก็เพราะว่าต่างชาตินี่เขามองมาเมืองไทยเขาบอกเฮ้ยเมืองไทยมีดีไซน์ด้วยเหรอแล้วเมืองไทยจะทำได้เหรอไอ้นี่มันหลุดไปได้ยังไงแล้วอายุมันก็น้อยขนาดนี้นะครับก็พยายามจะพิสูจตัวเองเต็มที่เลยนะครับบ้าพลังครับ เป็นคนที่บ้าพลังไม่กลัวงานเลยงานอะไรมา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 รับหมดนะครับทำเสร็จปุ๊บขอต่อทำเสร็จปุ๊บขอต่อจนแบบ ชื่อเราเนี่ยในในบริษัทเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีหลายๆสาขาเนี่ยเราก็ คนก็รู้จักไอ้นี่มันบ้าพลัง มีงานอะไรที่แบบเผาๆงานทำไม่ทันส่งมันไปไปทำ ก็เลย ได้เรียนรู้จาก จากจากการทำงานเนี่ยเยอะมากมากกว่าคนอื่นๆเลยผมบอกเลยมากกว่าคนอื่นในในในบริษัทนะครับที่เป็นต่างชาติเนี่ยเพราะว่าเขาทำตามตามเงินเดือนอะ เราไม่ได้ทำตามเงินเดือนเราทำตามความสะใจ ความอยากโอ้โหแบบ ความสะใจที่สุดคืออะไรรู้ป่ะพอเราได้ออกแบบนะวันก่อนมันอยู่ในบนหน้าจอคอมนะสักพักนึงเฮ้ยมันมีโมเดลแล้วเว้ยสักพักมี prototype เลยสักพักเห็นคนถือเดินถนนโอ้โหนี่ เป็นอารมณ์ที่สุดๆแล้วอ่ะเราเห็นสินค้าของเรานะเนี่ยถือใช้อ่ะคนถือใช้อ่ะอันนี้เป็นความภูมิใจที่ผมบอกเลยหาที่ไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ที่เราพยายามจะคิดตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะเฮ้ยสักวันเว้ยไอเดียเราแบบคนจะได้ใช้สักวันเนี่ยไอเดียเราคนจะได้ มีประโยชน์นะครับเราเคยคิดมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่วันนี้พอเราทำให้เป็นจริงได้มันรู้สึกเออสะใจนะครับ ก็